ไม่แซ่บ
เออใต้กระป๋อกระป๋อ
บอกก็เนี่ยอ่าจ้าบอกเลย
ตำข้าวปุ้น
ไม่ใช่
รับแล้วบ่
ข้าวปุ้นมีแต่ข้าวปุ้น
เอาอุ่นมาหาแม่มาเจ๊หาก็มาอุ่นมา
คือเรียกครับ
เอามา
บ่ยอมใจเธอ
เลขอันเบอร์ทองเบอร์เงินมัน
จับมือเขา
กูว่าแล้วมึงขายให้พี่น้องมันเป็นจังซี่ละ
ถืออยู่บ่ ถืออยู่บ่
เอามาเก็บมา
เพราะถือแต่เสียแรงเงินมันนั้นเพราะว่าถือกับอยากได้กูกูงง
ยามถือก็ฟ้าวเอาเงิน
อืมงานมาถือเงียบเลย
บ่แซ่บให้เตะอีหลีมันแซ่บอีหลีสู
รวงมามึง
สวงเลย
หิวเขาว
อืม
อยากเจ็บท้อง
อืม
ก็สิได้กินอัน แกงส้มปลา
เมื่อขึ้นแล้ว
เออ
ก็ถือเขาก็เห็นน้ำหาเลย
แบบเสี่ยงอยู่นี่
แล้วต้มปลาแล้ว
ทำไม
แล้วเบิ่งหลายแล้วไงงาน
ที่นอนแทนคุณ
ใครเอามาให้ไอ้ต้นบ่
น้องน้องมันเอามาของร้านเมียมันเหรอ
อืม
นี่ตอนมันเหรอ
บ่
ไป
นี่ไงตอน
กระแดง
เออตื่นแต่น้ำ
อืม
ไปหาแต่น้ำ
อ๋อค่ะอืมครับ
ลืมแบม
เอออันนี้แบมแบมเพิ่นจะมาเล่นน้ำ
อืม
เลยนำซะ
หนุนยางมาพอดีเพิ่นทำท่าหลีหนุนน่ะนะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเล่นน้ำ
มันคือคือกันกำลังสิเปิด น้ำยางไปจืดเพื่อนละจันจันมันว่าสิแม่แบบแบบแบบแมนตีเนียนแบบเพื่อนกันแนบไปทั้งฝ่ายจันจันเพื่อนกันสีไม่ได้สิแม่สองรอบเลยบอกก็ฉันแบบ
เนียนเนียน เออ อืม
จันจันตีขึ้นไป เนียนเนียนแบบว่าเราจะเปิดแต่ว่าเข้าไปก่อนเข้าไปเห็นเพิ่นเจอ
มันก็แบบ แบบเลยอะมันเขาหน่อย ก็เลยเอาโอเค
อืม
พริก
แก้วไปเถอะเนี่ย
แซ่บ
จักแก้วนักกีฬาบ่
แก้วเติมเมื่อคืนนี่บ่
อืมแก้วมาสาวบอกสาวหรือองบายพี่แก้ว
โดดน้ำมัน
ล้างโคกให้อยู่บ่คือเวลาโคกไปไปตำใส่พริกแกง
นักกีฬา
ตำยังตำยัง
ตำกระชาย
ตำเครื่องไง
ตำพริกแกงเต็ม
ตำแล้วเรียบร้อย
เอาบ่
อืมตำปลาใส่กระชายเรียบร้อยเลย
เออตำปลาใส่กระชายใส่พริกแกง
มันตำแล้วมันตำปลาใส่กระชายเอาพริก
ห่อกระดูกหมูว่ะ
หมอยคือแล้วมันคนตำ
แกงอ่ะดิ
มามันล่ะ
บ่ อ๋อแล้วสิตำพริกแกง
เดี๋ยวตำไปเหรอไปตำพริกแกงลงจะปลา
เออแล้ว
อืม
เข้ากัน
สิไปตำพริกแกงใส่ปลาไง
แบมอย่าไปเล่น
อืม
อร่อย
เช่นว่าสู้ที่ร้านนั้นไปขายหม้อง
มะเขืออร่อย
ไม่ไม่ไม่
ใหม่แล้วล่ะ
อืม
ฮะ
เฮ้ย
ว่าไปขายหม้องใหม่แล้ว
ไป
เดี๋ยวมันยิงเด็กเลยมันมือเลย
นึกว่าจะเปิดห้างลาบต้มตำมาหุ้งนี่
ลาบต้มก้อยตะมงเออไก่ย่าง
เอาไหม
ย่างข้อหมู
เขาเราพูดไปแล้วเนาะ
เส้นอีกได้มึง
อืมลงจิ้มเลย
อืม
ลงบัญชีเด้
ไม่
แซ่บทุกอย่างเลย
บอลงบัญชีเส้นก่อนเด้